มารับเด็กชาย Google ครับ
โอ้โห
อะไรอะไรหล่น
ตกเลย แป๊บเดียวนะเนี่ย
อืมมาครับที่โรงเรียนอนุบาลสารคามครับ เด็ก มารับเด็กนักเรียนครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นวันลอยกระทงครับวันนี้
พ่อจะพากทำไมเนี่ย
นี่ครับ ดูสิครับเด็กมารับเด็กครับ เด็กซื้ออะไรมากินครับ
ไอติมครับ
อือหือ กินไอติมด้วยนี่อนุบาลสารคามครับ ด้านหน้าเด็กก็ซื้อของโอ้กำแพงคันเขาหายไปไหนละกำแพง กำแพงไม่มีครับจะสร้างกำแพงใหม่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
เขาทำเพื่อให้เด็กนักเรียน เพื่อให้เด็กโดดเรียนครับ
<laughs> โดด ให้เด็กโดดเรียนเลยฮะ อืมอร่อยไหมครับไอติมครับ
อร่อยครับ
อืมแล้วกี่บาทน่ะนะ
สิบบาทครับ
สิบบาทเหรอโอ้ยถ้าจะมาเผื่อพ่อด้วยเนาะ
อะไรพ่อพ่อเอาไหมล่ะครับ
ได้ตังมาวัน ได้ตังมาวันละยี่สิบบาท กินไอติมไปสิบบาทเหลือเงินกี่บาท
สิบบาทครับ
โอเคครับเอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละครับเดี๋ยว เราเดินทางกลับบ้านกันครับ ได้เรียนพิเศษไหมวันนี้
เรียนครับ
เรียนนะครับเรียนพิเศษเลิกนะครับตอนนี้เวลาก็ นี่ครับ
เดี๋ยวนะครับ ตอนตอนนั้นที่
สิบหกสองห้าครับ
ที่ที่ผมจะทำที่ผมเรียนพิเศษใช่ไหมคุณคุณครูเพิ่งจะมาบอกว่าให้ทำแค่สองสามให้สองสามบรรทัดก็พอ
ครับ
แต่ผมดันทำไปต้องห้าบรรทัด
โอ้โหทำไมทำเกินครูล่ะครับ
คุณครูเพิ่งจะมาบอกครับ
เหรอครับโอ้โหแสดงว่าทำเร็วมากเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหครับเยี่ยมมากครับคุณครูเพิ่งจะบอกว่าให้สามบรรทัดเองล่อเข้าไปห้าบรรทัดครับ นะครับเขาจะโชว์ให้ทราบว่าเขาเก่งครับ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย